ผู้คนเดินออกมาจากศาลาริมน้ำมาที่ซุ้มเล็กๆที่เปิดให้เช่าวัตถุมงคล ร้านตั้งอยู่แถวทางเดินไปที่ห้องน้ำ เจ้าของร้านเป็นชายชรา ร่างเล็ก ผมของแกงอกทั้งหัว ไว้หนวดเคราสีขาว ในชุดหม้อห้อมสีซีดเก่า ผ้าขาวม้าคาดเอว ตามร่างกายมีลวดลายอักขระเต็มไปหมด กำลังนั่งจิบชาอยู่ที่ร้าน แผงเล็กๆของแกมีพระเครื่องของขลังต่างๆ วางเรียงรายอยู่เต็มแผง มีป้ายเก่าๆสีเหลืองตัวอักษรสีแดงเขียน รับเช่ากุมารทอง นางกวัก สกายจ้องอ่านป้ายด้วยความสนใจเป็นพิเศษ ส่วนชาวคณะยืนมองดูวัตถุมงคลต่างๆ แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากอะไรก่อนดี อยากเช่าอะไรไว้บูชาดีครับ ลุงเจ้าของร้านทัก พอดีหนูอยากเช่ากุมารทองค่ะ สกายบอกความต้องการของเธอ ทุกคนในวงต่างประหลาดใจ หันมามองที่เธอ ทำไมถึงอยากเช่ากุมารล่ะหนู วัตถุมงคลร้านลุงมีเยอะแยะ ลุงคนขายพูดพร้อมหยิบตะกรุดชิ้นหนึ่งยื่นให้ดู พอดีห้องใหม่ที่หนูเพิ่งย้ายเข้าไป หนูโดนกวนจากอะไรก็ไม่รู้ จนนอนไม่ได้เลยค่ะ หนูเลยอยากหาอะไรไว้คุ้มครอง ลุงพอมีให้หนูบูชาไหมคะ สกายอธิบายเสียงสั่น ลุงคนขายจ้องมองสกาย ตาเขม็ง หยิบจอกชาขึ้นจิบจนหมดแก้ว จากนั้นแกก็หลับตา ทำปากขยุบขยิบ เหมือนพูดคุยอยู่กับใครสักคนจนสักพัก แกก็ลืมตาขึ้นมา เอามือล้วงเข้าไปในย่าม หยิบเอารูปปั้นกุมารขนาดเท่านิ้วก้อย มีสีทองกับสีเงิน เป็นแบบองค์ยืนในเลี่ยมกรอบใส แกเอามาวางบนถาดกำมะหยี่สีแดง ยื่นให้สกายดู กรณีของหนูไม่ธรรมดา จุกมันบอก องค์เดียวเอาไม่อยู่หรอก ต้องเอาไว้บูชาสององค์ สกายหันไปมองหน้าเพื่อนๆในวง ต้อมพยักหน้าแล้วถามแทนว่า แล้วกุมารสององค์นี้ลุงให้เช่าเท่าไหร่ครับ องค์ละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท กุมารสององค์นี้เป็นพี่น้องกัน องค์สีทองเป็นชาย ชื่อโคจา ส่วนองค์สีเงินเป็นหญิง ชื่อสุมาลี จัดสร้างตั้งแต่ปีหนึ่งแปดจากเจ้าอาวาสองค์ก่อนนู้น บูชาดี มีฤทธิ์ปกป้องคุ้มครอง ให้โชค ให้ลาภ แก่ผู้บูชา ลุงคนขายอธิบายร่ายยาว แต่การเลี้ยงกุมาร หนูจะทำเป็นเล่นๆไม่ได้ ก่อนพาเข้าที่พัก จุดธูปสิบหกดอก ไหว้ ขออนุญาตพระและเจ้าที่เจ้าทางให้เรียบร้อย หรือหากไม่สะดวกจุดธูปก็สามารถกล่าวปากเปล่าได้ก่อนเข้าพื้นที่ สกายหยิบแบงค์พันสองใบในกระเป๋า วางลงบนถาดกำมะหยี่สีแดงข้างๆกุมารสององค์ ลุงคนขายนำกุมารใส่ถุงผ้ายื่นส่งให้ เอาใส่กระเป๋าถือไว้ อย่าไว้ในที่ต่ำ ก่อนเข้าเขตที่พัก อย่าลืมให้ขอเจ้าที่เจ้าทางให้เรียบร้อย ส่วนการจัดวางเอาไว้ใกล้องค์พระที่บูชาได้ แต่ให้วางไว้ต่ำกว่าเล็กน้อย การถวายของบูชาให้ถวายน้ำแดง ผลไม้ นม ขนมหวาน ห้ามถวายของคาว ของดิบ ส่วนของเล่นถวายได้ตามสะดวก ดอกไม้ พวงมาลัย ถวายได้ มันสวดคาถาบูชาบ่อยๆ เพื่อเพิ่มพลังและให้กุมารทองเชื่อฟัง ถ้ามันบำเพ็ญบูชาสม่ำเสมอ อาจมีความสามารถติดต่อสื่อสารกับกุมารได้ พูดเสร็จลุงก็ยื่นแผ่นกระดาษที่เขียนคาถาด้วยลายมือของแกส่งให้ หนูสามารถขอพรได้ตลอดเวลา หากบนบานศาลกล่าว ให้ตั้งสัจจวาจาให้ดีสำคัญ ถึงแม้พรที่ขอบางครั้งอาจไม่สำเร็จ แต่ก็ควรหมั่นถวายน้ำและอาหารมิให้ขาด สกายยกถุงกุมารขึ้นพนมมือไหว้ แล้วนำใส่กระเป๋าเสื้อที่หน้าอกของเธอ หากไม่ต้องการบูชาต่อแล้ว สามารถส่งต่อให้คนอื่นที่ต้องการ หรือนำมาคืนที่นี่ได้ นะ ลุงคนขายพูด จ้องตาสกายไม่กระพริบ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะลุง สกายยกมือไหว้กล่าวขอบคุณ แล้วขอตัวลากลับ
รถยนต์ Honda Jazz สีขาว ขับมาจอดริมฟุตบาทหน้าทางเข้าตึกที่พักของสกาย เธอยกมือขึ้นไหว้ขอเจ้าที่เจ้าทาง ขอนำกุมารทองทั้งสองเข้าไปบูชาในห้อง เสร็จแล้วสกายก็บอกลาทุกคน แล้วเดินเข้าที่พัก สกายมองขึ้นไปที่อาคารที่เธออยู่ยังหวาดหวั่น เธอเดินแวะซื้อน้ำแดงสองขวด และขนมหวานสองชุด จากนั้นก็เดินไปที่ลิฟต์เพื่อขึ้นไปชั้นที่เธออยู่ พอประตูลิฟต์เปิดที่ชั้นสอง สกายใช้มือซ้ายหยิบเอาถุงกุมารขึ้นมาจากกระเป๋าเสื้อ เธอยกมือขึ้นไหว้ อธิษฐานถึงกุมารทั้งสอง ให้ช่วยปกป้องเธอจากสิ่งลี้ลับต่างๆในห้อง ไม่ให้มารบกวนเธออีกต่อไป สกายเดินไปจนถึงหน้าห้อง ยกมือไหว้ขออนุญาตพระในห้อง ขอนำกุมารทองทั้งสองเข้าห้อง จากนั้นเธอก็ยื่นถุงกุมารไปที่ประตู ฮึบ เสียงลมพัดวูบผ่านหน้าเธอไปจนผมยุ่ง สกายไขกุญแจแล้วเดินเข้าห้อง ทุกอย่างปกติเรียบร้อยดี เธอนำกุมารทั้งสององค์ อัญเชิญใส่พานไว้ที่หลังตู้เสื้อผ้า ด้านล่างหิ้งพระ เธอนำน้ำแดงสองขวดและขนมหวานสองชุด ถวายแล้วสวดคาถาบูชากุมารทองจนเสร็จ ก็บอกกล่าวในใจ น้องโคจา น้องสุมาลี ช่วยคุ้มครองแม่ด้วยนะลูก ขอให้อย่ามีสิ่งไม่ดีมารบกวนแม่ในห้องนี้อีกเลย วันนี้แม่ขอถวายน้ำแดงกับขนมให้ลูกๆนะจ๊ะ แล้ววันพรุ่งนี้จะไปหาซื้อของเล่นมาให้ลูกๆนะจ๊ะ สาธุ อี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  สกายได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กสองคนดังแว่วขึ้นมาเบาๆ